พี่ครับอยู่อเมริกาใช้เงินเดือนละเท่าไหร่ ผมก็จะส่งคลิปนี้ให้คุณดูเลย คือ option คนงบน้อยกับ option คนที่มีงบเยอะบ้านอาหาร การเดินทางค่าโทรศัพท์ของใช้ส่วนตัว
อืม
health insurance ต่างกันเกือบ สองพัน เหรียญน่ะสวัสดีครับชอบเปื่อยครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงค่าใช้จ่ายในการอยู่อเมริกาภายในหนึ่งเดือนว่าเวลาเรามาอยู่อเมริกาเราจะต้องใช้เงินเดือนละเท่าไหร่ แต่เราจะมีสอง option คือ option คนงบน้อยกับ option คนที่มีงบเยอะ แต่ละ option มันแตกต่างกันยังไง
แตกต่างแบบเรื่องไลฟ์สไตล์
เออเพราะว่าคนนะถามมาเยอะมากเว้ยตั้มว่าเฮ้ยมาอยู่อเมริกาต้องใช้เงินเดือนละเท่าไหร่ก็เลยรู้สึกว่าเออคอนเทนต์เนี้ยเดี๋ยวเราจะมานั่งวิเคราะห์กันแบบใช้ประสบการณ์ของเราและมุมมองของเราว่าแต่ละอันมันค่าใช้จ่ายมันประมาณเท่าไหร่
ใช่แต่ไม่ใช่ว่าเราจะไปตัดสินว่าเขาใช้เท่านี้นะแต่นี่คือจากมุมมองของเราที่เราอยู่มาว่าคนไทยที่อยู่ที่เนี่ยไลฟ์สไตล์ก็จะประมาณนี้แหละใช้เงินประมาณนี้แหละ
ใช่ อืม แต่ต้องบอกก่อนว่าค่าใช้จ่ายที่เรากำลังจะพูดมันจะเป็นค่าใช้จ่ายที่สำหรับเมืองลอสแอนเจลิสในรัฐแคลิฟอร์เนียเพราะว่าอเมริกามันเป็นประเทศที่ใหญ่มากแต่ละรัฐมันก็ค่าครองชีพไม่เท่ากันและปีนี้มันก็เป็นปีอัปเดตปี สองพันยี่สิบสอง ถ้าสมมติในอนาคตกลับมาดูคลิปนี้มันก็อาจจะไม่เหมาะกันแล้วเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันก็อาจจะเพิ่มขึ้นเออค่าครองชีพเพิ่มขึ้นอีกแล้วก็วันนี้เราจะใช้ค่าเงินบาทเดี๋ยวเรา search เลยดีกว่าว่าค่าเงินบาทตอนนี้เท่าไหร่ สามสิบหกจุดหนึ่งเก้าเจ็ดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราตีประมาณสามสิบหกบาทเลยมางั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่ากูคิดว่าสิ่งแรกที่จำเป็นเลยน่าจะเป็นที่พักอาศัยหรือบ้าน
หรือประมาณสามสิบ อ่าปัจจัยก่อนปัจจัย
อ่า ปัจจัยแรกเลยคนเรามันก็ต้องมีที่อยู่อาศัยปะเออทำงานกลับมาก็ต้องมีที่นอนเพราะฉะนั้นสำหรับคนงบน้อยที่ไปคำนวณมาแล้วเราจะตั้งอยู่ที่ห้าร้อยเหรียญซึ่งห้าร้อยเหรียญเนี่ยมันอาจจะมีที่ถูกกว่านั้นที่ไปดูมาอาจจะมีสามร้อยเหรียญด้วยแต่เราอะตั้งไว้ห้าร้อยเหรียญเพราะว่าเรารู้สึกว่าอันนี้คือราคาเฉลี่ยและที่โอเค
ใช่ อ่า ด้วย แล้วห้าร้อยเหรียญนี้ฟังก์ชันการอยู่เป็นไงบ้าง
คุณอาจจะได้ห้องนอนที่เป็นของคุณเอง
เฮ้ยได้หรอ
ได้ห้าร้อยเหรียญมันก็จะมีบ้านที่เป็นเจ้าของเป็นคนไทยแล้วเขาก็จะเหมือนซอยห้องเหมือนเขาเรียกว่าบ้านแบ่งห้องให้เช่าคุณก็จะได้ห้องนอน
อ่า อ่า
อ่าแต่แต่ไม่ได้ห้องน้ำในตัว
อ่า
ห้องน้ำก็ต้องแบบไปแชร์กับคนอื่นอาจจะสักแชร์สองสามคนครัวก็ต้องแชร์
แล้วครัว หรือบางทีก็ไม่มีครัวให้ใช้ด้วย
บางทีก็ไม่มีครัว
อ่า
บางทีก็ไม่มีห้องรับแขกถ้ามีห้องรับแขกก็คือห้องรับแขกที่ใช้ร่วมกันสำหรับบ้านหลังนั้นก็ต้องแชร์กับ
ใช่
สองสาม คน สี่ห้า คนก็ว่ากันไป
อ่า
แล้วก็บางทีถ้าถูกไปกว่าห้าร้อยเหรียญบางทีเขาอาจจะเหมือนห้องนอนเดียวแต่คุณต้องแชร์กับอีกคนหนึ่งด้วยซ้ำก็คือมี roommate แบบอาจจะนอนในห้องรับแขกที่
คือ ที่เขาเรียกว่า share living room อ่ะ
แชร์ living room แล้วก็มีแบบกั้นห้องอันนี้ก็จะเหมือนแบบเป็นอารมณ์แบบคนงบน้อยแต่ไม่ได้แบบจะใช้ชีวิตอยู่บ้านมากนักส่วนใหญ่ก็จะออกไปทำงาน
อ่าอ่า ออกไปใช้ชีวิตข้างนอก
กลับมาก็คือหลับเหมือนเป็นที่แค่เป็นที่นอนอะ
อ่าอ่า
ตื่นเช้าก็ต้องไปทำงานเลยอะไรอย่างเงี้ยเอออันนี้คือสำหรับคนงบน้อยก็คือทุกอย่างจะต้องแบบแทบจะแชร์กันหมดเลยอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยมีความเป็นส่วนตัวต่อไปดีกว่าสำหรับคนที่
อ่า อ่าต่อไป
พอมีงบตีไว้ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญจะได้ห้องส่วนตัวแน่นอนแล้วหนึ่งแน่นอนแล้วหนึ่ง
แน่นอนละหนึ่ง อ่า
ห้องน้ำในตัว
ห้องน้ำของตัวเอง
ใช่ไม่ต้องแชร์ใครห้องน้ำเป็นส่วนตัว
อ่า
อ่าคุณได้ความเป็นส่วนตัวแล้วห้องครัวคิดว่าน่าจะมีเหมือนบ้านที่เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่า guest house หรือบ้านข้างหลังอีกหลังหนึ่ง
อืม
หมายความว่าเขาอาจจะปล่อยให้คุณเช่าบ้านข้างหลังมันก็จะมีทั้งหมดแหละมีห้องครัวห้องน้ำในตัวห้องนอน ห้อง living room ห้องห้องรับแขกในราคา
living room นิด นึง
หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ
อ่า
อ่านั่นคุณก็อาจจะได้ตรง section นั้นไปก็คือ guest house บ้านข้างหลังเพราะฉะนั้นกูคิดว่า
ใช่
หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญมันได้ในเรื่องของความเป็นส่วนตัวมันมีครัวเดี๋ยวต่อไปจะพูดด้วยว่ามีครัวมันดียังไง
อ่า
นี่คือในเรื่องของที่อยู่อาศัย
อ่า
ส่วนค่าไฟค่าน้ำหรือค่าเน็ตที่บ้านอย่างเงี้ยเรารวมไปอยู่ในค่าที่อยู่อาศัยแล้วที่บอกว่าอ่ะคนงบน้อยจ่ายอยู่ห้าร้อยเหรียญ
อ่า
คนงบเยอะจ่ายอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญเรารวมไปอยู่ในนั้นแหละ ปัจจัยสำคัญต่อไปก็คือเรื่องของอาหารคนเรามันก็ต้องกินปะไม่กินแล้วจะอยู่ยังไงแต่สำหรับมุมมองที่จะสรุปวันนี้คิดว่าเฉลี่ยดีกว่า
อ่า อืม
แบบว่าค่าอาหารโดยเฉลี่ยเออแล้วเดี๋ยวคุณไปตัดสินเอาเองว่าคุณจะใช้เยอะหรือใช้น้อยยังไงถ้าสมมติคนเราต้องกินสามมื้อต่อวันใช่ปะ
อืม
เราตีไปเลยมื้อละสิบเหรียญสามมื้อก็สามสิบเหรียญประมาณคุณอาจจะกินถูกกว่านี้ก็ได้หรือกินแพงกว่านี้ก็ได้บางทีคุณอาจจะทำงานร้านอาหารคุณก็อาจจะอาศัยกินข้าวในร้านได้แต่ถ้าคุณไม่ได้ทำงานร้านอาหารคุณก็ต้องไปซื้อกินเอง
อืม
ซึ่งที่นี่ก็จะมีเขาเรียกว่าฟาสต์ฟู้ดก็คืออาหารจำพวกแบบเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายอู้มีหลายอย่างมากซึ่งราคามันก็จะจริงๆสิบเหรียญอิ่มเลย
เยอะเลยแหละฟาสต์ฟู้ดที่เนี่ย ใช่ใช่ใช่
สิบเหรียญนี่อิ่มเลยมีถูกกว่าสิบเหรียญด้วย
บางทีมื้อละห้าเหรียญก็มี
เออมื้อละห้าเหรียญก็มีเออแล้วมันก็จะถูกลงมาอีกถ้ากินพวกนั้นแต่สำหรับคนที่มีงบเยอะคนที่มีงบเยอะเนี่ยพอเขามีครัวอยู่ที่บ้านเขาอาจจะไปตลาดจ่ายตลาด
อ่า
แล้วซื้อของกินเข้ามาในบ้านแล้วก็ทำอาหารกินเองมันก็อาจจะทำให้ถูกลงหรือว่าถ้าเขาขี้เกียจทำหรือทำอาหารไม่เป็น
มันก็ถูกลงมาอีก อ่า
ใช่ไหมเขาก็ไปซื้อพวกเนี้ยหรือไม่ใช่ฟาสต์ฟู้ดก็ได้เป็นอาหารดีๆก็ได้เออก็เพิ่มขึ้นไปอีกจากสิบเหรียญแต่เนี่ยเรารู้สึกว่าคนงบน้อยกับคนงบเยอะเราตีเฉลี่ยให้เท่ากันเลย
ใช่เพราะว่าไลฟ์สไตล์คนเรามันไม่เหมือนกัน
อืม ใช่เพราะฉะนั้นเราคิดว่าเดือนละเก้าร้อยเหรียญอยู่กินได้อยู่ได้แน่นอน
แต่ก็นั่งที่บอกสำคัญเรื่องครัวการที่เราจ่ายเงินเพิ่มแล้วมีไลฟ์สไตล์ที่มันมีฟังก์ชันสำหรับเรามากขึ้นอ่ะ
อืม อืม
มันก็สามารถทำให้เราประหยัดเงินได้มากขึ้นเหมือนกันแต่เราอาจจะไป
อืม
แพงเรื่องอื่นแทนแต่เราก็อย่ามองข้ามว่าเฮ้ยเราต้องอยู่ที่ถูกที่สุดไม่ใช่ของที่อยู่ที่ถูกที่สุดมันไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดเสมอไป
อืม อืม อืมอ่ะอันนี้คือเรื่องของอาหารต่อไปคือเรื่องของการเดินทางเรามาดูของคนงบน้อยก่อนคนงบน้อยเนี่ยก็สามารถที่จะจ่ายพวก metro metro ก็คือ เป็นของรัฐบาลใช่ไหมเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ
ระบบสาธารณสุข
เออระบบการเดินทางสาธารณะที่มีรถเมล์มีรถไฟฟ้าใต้ดิน
รถไฟฟ้ามีจักรยานให้ด้วย
เออ อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเราเหมาเลยคุณไม่มีรถคุณมาอเมริกาแล้วคุณไม่มีรถเลยแต่คุณจะเดินทางยังไง
อืม
คุณก็ไปจ่ายเป็นเหมือน unlimited ไปที่ไหนอะไรยังไงก็ได้ในของ Metro เนี่ยคุณจ่ายต่อเดือนเดือนละร้อยเหรียญ
อ่า
บางทีบางเดือนมันก็จะมีลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ off ด้วยเหลือห้าสิบเหรียญถ้าคนงบน้อยจ่ายที่หนึ่งร้อยเหรียญต่อเดือนคุณจะเดินทางใน
อ่า อ่า
Metro เนี่ยไปที่ไหนก็ได้ซึ่งไปได้เยอะมาก
แต่ต้องบอกว่าใน แอล เอ อ่ะการเดินทางโดยรถไฟฟ้าใต้ดินอ่ะแม่งลำบากเหมือนกันนะแล้วก็บอกตรงๆว่าบางทีอันตรายด้วย
ลำบาก ใช่
ยิ่งดึกๆก็ยิ่งอันตราย
ใช่ แอล เอ มันจะเป็นเมืองที่เหมาะกับการมีรถมากกว่า
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูของคนที่พอมีงบคนมีงบเนี่ยเขาก็อาจจะแบบว่าอยากเดินทางสบายว่ะอยากมีรถเป็นของตัวเองอยากอยากไปช้อปปิ้งหรืออยากไปไหนก็อยากจะขับรถไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยสมมุติ
อ่า อ่า อ่า
lease รถออกมา lease รถก็คือไม่ได้ไปซื้อรถนะ
เป็นเหมือนเช่ารถ
เป็นเหมือนเช่ารถเออถ้าเราตีสักรถ Honda Toyota แบบธรรมดา
รถญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ
ญี่ปุ่นเออไม่ได้เป็นรถที่แบบว่าแพงหรือถูกมากนะก็ตีเฉลี่ยไว้ว่า lease สองร้อยห้าสิบเหรียญต่อเดือน
อ่า
อ่าประมาณนี้แล้วก็พอคุณมีรถคุณก็ต้องมี insurance เพราะว่าที่เนี่ยไม่สามารถที่จะขับรถโดยที่ไม่มี
ค่าประกัน
car insurance ได้
ใช่
เพราะฉะนั้นคุณต้องมี insurance รถไม่งั้นเดี๋ยวมันผิดกฎหมาย
ต้องเป็นประกันชั้นหนึ่งด้วย
เออต้องเราต้องเป็นประกันชั้นหนึ่งด้วยเพราะเป็นรถ
ถ้าเป็นรถลีส
lease ถ้าเป็นเช่าก็ตีซะสองร้อยห้าสิบเหรียญ
อืม อ่า
อ่าทีนี้ต่อไปคุณต้องมีค่าน้ำมันแล้วถูกไหมพอมีรถก็ต้องมีค่าน้ำมัน
อ่า
เราก็จะตีสมมุติเฉลี่ยของคนเราอาทิตย์ละหนึ่งถังเราตีหนึ่งถังห้าสิบเหรียญอ่าเดือนหนึ่งก็สองร้อยเหรียญคุณใช้ต่อเดือนอันนี้พูดถึงอาชีพที่คุณก็ไม่ได้เป็นขับรถ Uber ส่งอาหารนะเออเอาแบบ
คนธรรมดาขับรถไปมา
คนธรรมดาขับรถไปไหนไปไหนอะไรเงี้ย
อาจจะใช้มากกว่านี้น้อยกว่านี้
ก็เดี๋ยวไป add เอาเองอันนี้ก็คืออ่ะราคาการเดินทางของคนงบน้อยกับคนงบเยอะมันก็จะแตกต่างกันประมาณนี้
แล้วแต่ แล้วก็มันก็อย่างที่บอกพูดเหมือนเรื่องเรื่องแรกเรื่องฟังก์ชันของคนคนที่พอมีงบกับคนไม่มีงบ
อือฮึ
การที่เรามีรถใช้เอ่อรถส่วนตัวเนี่ย มันทำให้เราสามารถไปไหนมาไหนก็ได้
อืม ใช่
ประหยัดเวลาสร้างโอกาสให้ตัวเองได้ด้วยเหมือนกัน
อือฮึ ใช่
ก็ต้องไปคิดแหละว่าเออเราจะเลือกแบบไหน
ใช่เพราะว่า
ให้เหมาะสมกับเรา
คนที่มีรถบางทีเขาก็อาจจะไปทำงานได้ไกลกว่า
ใช่
และอาชีพเขาก็อาจจะดีกว่าคนไม่มีรถบางทีจะไปทำงานไกลๆมันก็เดินทางลำบาก
ใช่
อาชีพก็จะต้องแคบลงแล้วเพราะว่าเราเดินทางไปได้ไม่ไกลอ่ะ
แล้วก็เราสามารถซื้อเวลาได้
เออใช่เรื่องของการเดินทางจบแล้วต่อไปปัจจัยที่สำคัญก็คือโทรศัพท์ยังไงโลกใบนี้ทุกคนก็ต้องใช้โทรศัพท์อยู่แล้วอะเออทีเนี้ยที่เนี้ยมันมีค่าโทรศัพท์ที่ใช้ unlimited อินเทอร์เน็ตนู่นนั่นนู่นนี่โทรแบบ unlimited ด้วยคือโทรเท่าไหร่ก็ได้คิดว่าห้าสิบเหรียญต่อเดือนเนี่ย
โทร เห็นได้เลย ห้าสิบเหรียญประมาณ
อืมคนงบน้อยกับคนงบเยอะคือ
ใช้เท่ากันเลย
คิดว่าใช้พอๆพอๆกันเลยอยู่ที่แบบว่าอายุคุณอยากได้ค่ายไหนมันก็มีอา T-Mobile Verizon อะไรหลายๆค่ายคุณก็ต้องดูสัญญาณเอาเพราะฉะนั้นเอาให้เท่ากันเลยอันนี้
อืมอืม
ก็คือห้าสิบเหรียญมาตอนนี้ค่าโทรศัพท์เสร็จแล้วต่อไปคือของใช้ส่วนตัวคือมันก็ต้องมีบ้างแหละวะก็ต้องมีซื้อสบู่ใช่ไหมยาสีฟันแปรงสีฟัน
ของจำเป็นอ่ะ
ของเออมันเป็นของปัจจัยจำเป็นในชีวิตอะที่มันต้องใช้อยู่แล้วทุกคนก็ต้องอาบน้ำมันก็ต้องมีตรงนี้ใช่ไหมเราตีซะว่า เป็นเฉลี่ยนะที่คิดไว้ก็คือเดือนละร้อยเหรียญคนงบน้อยกับคนงบเยอะก็ใช้เท่ากันเลย ถ้าสมมติคุณอยากใช้แบรนด์ที่มันดีๆ หรือแบรนด์ที่มันในนั่น คุณก็ไปเอ็กซ์เอง แต่ถ้าคุณมีร้อยเหรียญอย่างน้อย
คุณอยู่ได้
คุณอยู่ได้แน่ๆ ต่อไปที่นี่ก็ต้องมีเรื่องของ health insurance คือประกันสุขภาพนี่เอง
อืม
คิดว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะ คือหลาย ๆ คนมาแล้วก็ไม่มี แต่รู้สึกว่าถ้ามีเนี่ย เวลาเราป่วยหรือเราเป็นอะไรอะเราเข้าโรงพยาบาลได้แบบสบายใจเลย
อืม
เออ เรามองว่าถ้าคนงบน้อยอ่ะอาจจะเลือก plan ที่มันไม่ได้ cover ส่วนต่างๆ อะไรเยอะ
ไปโรงพยาบาลที่แบบมันไม่ได้ดังมาก
เออ อาจจะเป็นโรงพยาบาลที่เกรดอาจจะไม่ได้ดีมาก เออ คิดไว้ห้าสิบเหรียญ
ก็จะ
ต่อเดือน คือแบบประหยัดอะคือมันก็เป็นเรื่องที่มัน make sense อยู่แล้วที่ของราคาที่ถูกกว่ามันก็จะได้อะไรที่มันไม่ได้แบบดีที่สุดอะ
อืม อ่าอ่า
เออ มันก็ต้องแลกแลกกันไปอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นห้าสิบ
อ่าแล้ว
เหรียญกูคิดว่าก็คือเรามี health insurance ได้ แต่มันไม่ได้ cover ทุกอย่าง เข้าใจปะแบบผ่าตัดขนาดนั้นอะไรเงี้ย ก็ต้องไปดูดูเอา ห้าสิบ เหรียญ ส่วนคนที่มีงบเยอะอาจจะเลือกแผน สี่ร้อย เหรียญต่อเดือน มันก็อาจจะแบบ cover ได้เยอะที่สุด ทีเนี้ยมันก็อยู่ที่คนจะเลือกแล้วว่าคุณอยากจะเอาแผนระหว่างไหน ซึ่งมันก็จะมีนะ สองร้อย ก็มี มีร้อยหนึ่งก็มี เพราะฉะนั้นมันแล้วแต่เลยว่าคุณจะเอาโรงพยาบาลเกรดประมาณไหน แล้วก็ deduct ประมาณไหน
แต่เหมือน สี่ร้อยเหรียญน่ะที่มันแพงเพราะว่าโรงพยาบาลมันดีแล้วพอโรงพยาบาลมันดีอ่ะคนมันใช้น้อยเพราะมันแพงไง
อืม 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 อืม
ทีเนี้ยการรอคิวอ่ะแต่ต้องยอมรับว่าการรอคิวหาหมอที่เนี่ยนาน
ใช่นาน
ที่ไหนก็นานจะโรงพยาบาลดีแค่ไหนก็นานแต่จะนานน้อยกว่าโรงพยาบาลที่คนเยอะอยู่ดี
อืม ใช่ มี ใช่ ก็ตามนั้นจริง ๆ เราก็ไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรตรงนี้มากนัก เรื่องเกี่ยวกับ Health Insurance เพราะฉะนั้นจริง
อืม
ๆ เรามีคนที่เขาทำงานทางด้าน Health Insurance อยู่แล้ว ถ้าใครมาอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถติดต่อเขาได้อะไรอย่างเงี้ย แต่เดี๋ยวค่อยไปว่ากัน นี่ก็เป็นค่าประกันสุขภาพนะครับสำหรับรายได้น้อยกับรายได้มาก ก็ประมาณนี้ จบแล้วที่เราสรุปมาทั้งหมด เดี๋ยวเราจะมาพูดอีกทีว่าคนที่มีงบน้อยกับคนที่มีงบมากอะทั้งหมดมันจะเป็นเท่าไหร่
อ่า
อ่า
ต้องบอกด้วยนะว่าเงินที่สรุปมาเราไม่รวมค่าไลฟ์สไตล์นะ
อืม อืม
แบบซื้อของฟุ่มเฟือย
ใช่
ไม่รวมเงินภาษีที่ต้องหักสิ้นปีนะเพราะไม่รู้ว่าทำงานอะไร
อืม ใช่ ที่เราสรุปมาแล้วเป็นปัจจัยที่สำคัญสำหรับชีวิต ถ้าคุณมีตรงเนี้ยคุณก็อยู่ได้แล้ว แต่ถ้าคุณอยากจะใช้มากกว่านี้ มันก็เป็นเรื่องของคุณละ
ใช้น้อยกว่านี้ก็ได้เหมือนกัน
เออ ใช้น้อยกว่านี้ก็ได้ ใช้มากกว่านี้ก็ได้อะไรเงี้ยแต่อันนี้เป็นสิ่งที่เราเฉลี่ยมา
และอยู่ได้เลยอ่ะ
แล้วอยู่ได้เลย มา เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันว่าทั้งหมดเนี้ยที่เราพูดกันมาทั้งหมด คนงบน้อยกับคนงบเยอะจะแตกต่างกันประมาณเท่าไหร่ บ้าน อาหาร การเดินทาง ค่าโทรศัพท์ของใช้ส่วนตัว
อืม
Health Insurance คนงบน้อยจะประมาณ พันเจ็ดร้อย เหรียญ
อืม
อ่า ส่วนคนงบเยอะจะประมาณเฮียสามพันหกร้อยห้าสิบเหรียญต่างกันเกือบ สองพัน เหรียญน่ะ
เชดโด
เฮียโคตรเยอะเหมือนกันนะที่หลักๆก็คือ
น่าเป็นค่าบ้านกับค่ารถ
ค่าบ้านน่าจะสำคัญเลยเพราะว่าค่าบ้านบางทีคนที่เขามีงบเยอะๆเขาก็อยากอยู่อะไรที่มันเป็นส่วนตัวไง
อ่า อืม
มันก็เลยต่างกันเยอะส่วนค่ารถหรือการเดินทางบางคนเขาก็อยากจะประหยัดเวลาไม่ได้อยากที่จะต้องไปยืนรอรถเมล์หรือ subway หรือว่าการเดินทางที่มันดูแบบอันตรายหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากจะมีรถเพราะว่ามันมันขนของได้ด้วยนะเออแล้วมันก็แบบสะดวกสบายกว่าอย่างเช่นซักผ้าอาจจะไม่ได้พูดไปในคลิปเพราะบางทีการที่เราเช่าอยู่ถูกๆบางทีเขาก็ไม่ได้มีเครื่องซักผ้าให้คุณก็ต้องแบบขนผ้าของคุณไปซักตามร้านซักผ้าที่มันอยู่แถวๆนั้นเออแต่ร้านซักผ้าที่นี่ก็มีเยอะอยู่คนที่เนี่ยเขาก็ไม่นิยมตากผ้ากันเออมันก็จะมีร้านที่ซักผ้ากับอบผ้าก็อยู่ที่เดียวกันเลยแต่คุณก็ต้องเอาเงินไปหยอดเหรียญซักอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็คือเฉลี่ยที่รวมไว้แล้วอืมที่เรามาสรุปทั้งหมดก็ไม่ได้หมายความว่าพอคุณมาอเมริกาคุณจะใช้ทั้งหมดเท่านี้เป๊ะๆเราแค่แบบประมาณเฉลี่ยให้คุณเห็นภาพดูว่า
บ้าน อืม
มันน่าจะประมาณเท่านี้ส่วนคุณจะไปเลือกอยู่สบายกินน้อยเออไลฟ์สไตล์คุณจะเป็นยังไงคุณก็ต้องไป
ไลฟ์สไตล์แบบไหนเรื่องของคุณ
add extra เอาเองถ้าใครพิมพ์มาถามอีกว่าพี่ครับอยู่อเมริกาใช้เงินเดือนละเท่าไหร่ผมก็จะส่งคลิปนี้ให้คุณดูเลย การที่เราไม่ได้ตอบไปในคอมเมนต์เพราะว่าบางทีมันตอบยากเพราะมันมีค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกตั้งเยอะตั้งแยะเราเลยตอบไม่ได้กับอีกคำถามหนึ่งคือพี่ครับอยากมาอเมริกาต้องทำยังไงคำถามนี้ตอบไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยมากๆทางที่ดีคุณควรจะไปหาความรู้ใน Google หรือว่าปรึกษาคนทำวีซ่าดีกว่าเพราะเราไม่ได้เป็นคนทำวีซ่าเราไม่รู้ว่าคุณจะต้องทำยังไงตามนั้นครับงั้นก็คอนเทนต์นี้น่าจะจบประมาณนี้งั้นเราฝาก
คลิปนี้มีสปอนเซอร์ไหม
มีครับนี่เลยครับเสื้อวินเทจครับเราขายเสื้อวินเทจอยู่ใน ไอ จี boring underscore shirt ด้วยนะครับใครที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับเสื้อวินเทจหรือว่าเพิ่งเริ่มเข้ามาในวงการนี้ก็ลองไปศึกษากันได้เราจะมีคอนเทนต์เสื้อวินเทจออกมาเรื่อยๆด้วยเพราะฉะนั้นไปติดตามกันได้ครับ
ขอดูเสื้อหลังหน่อย Jane Addiction
นี่ครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่
ปล่อยวะ ตัวนี้น่าจะประมาณสักเก้าพันป่ะ
เก้าพัน บาทนะรวมส่งใครสนใจก็เทคมาได้เลยนะครับ inbox มาได้เลยโอเคขอบคุณมากใครมีคำถามอะไรอยากจะให้เรามานั่งพูดคอนเทนต์อะไรอีกก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาครับอย่าลืมแชร์แล้วกดไลค์ให้เพจเปื่อยเดย์ด้วยนะครับ
Subscribe.
เจอกันคลิปหน้าไปแล้ว